รู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย ตลอดกาลเวลา ตระหนักถึงความเป็นปัจจุบัน ตอนนี้ร่างกาย อยู่ในสภาวะ หยุดนิ่ง นั่งสมาธิอยู่ คงไม่ได้อยู่ในอดีตในอนาคต ในเมื่อร่างกาย นั่งนิ่ง เป็นนั่งนิ่ง อยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ ดังพระพุทธเจ้าทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลาย ก่อนจะตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบัน ขึ้นไปถึงพระอรหันต์เนี่ย ล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วจะบรรลุในท่านั่งขัดสมาธิจะเยอะมาก บรรลุธรรมในท่านั่งขัดสมาธิและเดินจงกรมเดินจงกรม ก็มีเยอะพอประมาณแต่ส่วนใหญ่นั่งก็เยอะ แต่ประวัติของพระ เจ้าของศาสนาคือพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านนั่งขัดสมาธิ เราก็ต้องเคารพในท่านั่งขัดสมาธิ ได้เพื่อร่างกายเมื่อ อดีตที่ผ่านมา ตั้งแต่เกิดมารู้เดียงสาเนี่ยมันก็ ยืนเดินนั่งนอนมาจนถึงบัดเนี่ยแหละตอนนี้มานั่งอยู่เนี่ย ก็ควรที่จะรวบรวมความรู้สึกนึกคิดนั้นให้มันอยู่ที่ร่างกายนั่งสมาธิ รู้อยู่ในอารมณ์อันเดียว ฟังธรรมด้วยสมาธิ รู้อยู่ที่กาย อยู่ที่ท่านั่งรู้เห็นท่านั่งอย่างเดียวก็ได้ รู้เห็นลมหายใจอย่างเดียวก็ได้ หรือรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายอย่างเดียวก็ได้ ขอให้มันรู้ได้ต่อเนื่องก็แล้วกัน ให้จิตใจของเรา มีเครื่องรู้ มีเครื่องระลึก เครื่องพิจารณา แต่การพิจารณาระดับนี้เรียกว่าปัญญาควบคุมสติ ควบคุมจิตให้เป็นหนึ่งให้เป็นสมาธิ เรียกว่ามีปัญญาควบคุมจิตประคับประคองจิต ให้รู้อยู่กับกาย อย่างต่อเนื่องไม่ให้ขาดสาย ห้ามให้ถอนออก จากสภาวะกายนั่งหรือสภาวะลม หรือสภาวะรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย อะไรที่มันสบายแล้วดีเอาอันนั้น บางคน รู้เห็นลมอย่างเดียวสบายหรือรู้เห็นลมพร้อมกับท่านั่ง ก็สบายบางทีรู้เห็นเจตนา จงใจ รู้เห็นท่านั่ง แล้วก็รู้ลมเห็นลมเป็นรองอย่างนี้แต่มันก็คู่กัน มันก็สบายมันก็ สงบดีนั่นน่ะ จิตมันมีอารมณ์มีกาย เป็นอารมณ์เดียวเป็นหนึ่งเดียวมันจะสงบ ปัจจุบันของเราตอนนั้นแหละตลอดกาลเวลา ไม่ใช่อดีตไม่ใช่อนาคต และเราจะได้ผลกันทุกๆคนแน่นอน ขอให้มีความจงใจเจตนา เพราะท่านสอนไว้ให้เจริญให้มาก ทำให้มาก จากสติธรรมดา จนสติแก่กล้าจนกลายเป็นมหาสติ เป็นมหาสมาธิขึ้นมา และมหาปัญญาจะเกิดขึ้นต่อไป ที่จะชำระ สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ากายเป็นใจธาตุรู้ของเรา ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายทั้งปวง เป็นใจธาตุรู้ของเรามันเป็นอาการของใจธาตุรู้ไม่ใช่ใจธาตุรู้เราจะรู้ลึกซึ้งถึงใจธาตุรู้ ตอนนี้เราก็พยายามที่จะ รู้อยู่ในอารมณ์มันเดียว ขณะฟังธรรมปฏิบัติธรรมอย่างนี้ เราจะสามารถรู้กาย เป็นหลักเป็นอารมณ์ได้ไม่ต้องใช้พุทโธธัมโมสังโฆ ส่วนพุทโธธัมโมสังโฆสำหรับอยู่ตามลำพังคนเดียวนั่นนะ เอาพุทโธช่วยธัมโมสังโฆหรือไม่ต้องใช้ก็ได้ ขอให้เราอย่าเผลอก็แล้วกัน ขอให้มันเกาะให้ได้ ถ้าเกาะที่ลมหายใจเข้าออกมันดีก็เอา หรือจะดูที่สุดลมกระทบได้ต่อเนื่องก็เอา เกาะรู้เห็นท่านั่งเกาะ ความรู้ตัวทั่วพร้อมให้จิตมันมีที่เกาะมีที่ยึด แล้วใจธาตุรู้ของเรา มันจะเป็นหนึ่ง เราจะรู้จักใจธาตุรู้ของเราเข้าถึงสภาวะ ของความเป็นพุทธะคือผู้รู้ แล้วพุทธะนั้นก็คือสมาธิ ผู้รู้มันจะเป็นหนึ่งมันเป็นสมาธินั่นน่ะ รู้อยู่ในอารมณ์มันเดียว รู้อยู่ที่กายที่ท่านั่งที่ลมได้ทั้งนั้นน่ะขอให้มันสบายให้มันรู้ได้ต่อเนื่องก็แล้วกัน เดี๋ยวผู้รู้มันจะสงบเป็นหนึ่งทันทีจะรู้จักธาตุรู้ของเรา ให้มันมีความรู้สึกนึกคิดพิจารณาสมมุติว่ามันรู้ลมหรือรู้ที่สุดลมกระทบก็ให้มัน รู้อยู่ตรงจุดนั้นระลึกรู้ไม่ขาดสายความรู้สึกนึกคิดก็รวบรวมไว้ที่นั่น พิจารณา ดูลมกระทบ พิจารณา ประคองจิตให้ระลึกรู้ต่อเนื่องเข้าไป หรือจะรู้ลมทั้งสามฐานถ้าใครมันไม่ค่อยจะอยู่ ฐานปลายจมูกแล้วฐานกลางอกในท้องลมสามฐาน พยายามรู้ลมในสองฐานกลางอกและในท้องนั้นเป็นหลัก ส่วนลมปลายจมูก เป็นรอง สามฐานนี้พยายามหนักแน่นในการรู้เห็นลมในท้องกลางอกของเราลมปลายจมูกเป็นรอง เหมือนกับอันดับหนึ่งคือลมในท้องอันดับสอง ลมกลาง ปอดของเรา อันดับสามลมปลายจมูก พยายามรู้ข้างในนั้น ถ้าคนที่ จิตใจจะไม่เข้มแข็งพอบางทีมันก็รู้สามฐานจิตก็อยู่ดี รู้พร้อมกันทั้งสามฐาน ทำดวงจิตให้มันแผ่รู้ ทั้งสามฐานได้สามารถทำได้ดวงจิตนี้ แต่จิตมันจะเป็นหนึ่ง ถ้าคนที่มีความเข้มแข็งก็รู้ในจุดเดียว ก็ได้ไม่ได้ขัดกันก็แล้วแต่ความคล่องความถนัด รู้ลมกระทบในท้องอย่างเดียว ควบคุมจิต พิจารณาดูรู้ ระลึกรู้ไม่ขาดสาย มันจะชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำขึ้นมาทันที เป็นปัจจุบันปัจจุบันเสมอนี่ วันทั้งวันจิตเราวุ่นวายสับสนมาตลอด แต่ชั่วโมงนี้เราจะหัดพักจิตของเรา พักจิตให้มันมีความสงบชุ่มชื่นจึงค่อยพิจารณากายเวทนาจิตธรรม ถึงจะพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเจริญปัญญาก็ต้องรู้จักมาหยุด ผู้รู้ให้มัน อยู่ในอารมณ์มันเดียว ให้มันสงบเป็นหนึ่ง ก็ต้องรู้จักทำสลับกันเหมือนกัน ตอนนี้พยุง เอาสมาธิ พักจิตให้มันดี ตั้งใจเป็นปัจจุบันเสมอ พยายามรู้ตัวอยู่ตลอดกาลเวลากำหนดให้มันกระชับเข้าไป เราเป็นผู้ที่ นับถือพระรัตนตรัย จะต้องไม่งมงาย นับถือด้วยการปฏิบัติตาม หลักศีล สมาธิและปัญญาเนี่ย มันถูกต้องที่สุด เราก็ตั้งใจ เป็นปัจจุบัน แล้วก็เข้ามาสู่ตัวเรานะการกำหนดนั่นแหละ สติสมาธิปัญญาความรู้ตัวนั้น นั่นนะธรรมในใจของเรามันจะเจริญขึ้น เราเป็นผู้มีสติสมาธิความรู้ตัวไม่ขาดสาย เรามีธรรมในใจ กำลังกำหนดนั่นแหละ พยุงใจผู้รู้ของเรา ให้มันรู้อยู่อันเดียวให้ได้ นานแสนนานอย่าถอนอย่าถอนอย่าถอน ความคิด ความนึกคิดต่างๆภายนอกมันจะ ดึงไปไหนก็ไม่ตามมัน โบกมือมาร หยุดมาร เราเป็นมารเอง พยายามย้อนเข้ามาที่ตัวเราปัจจุบัน เสมอ กำหนดไปเรื่อยๆของเราปัจจุบันปัจจุบัน ละความเพลิดเพลิน ความปรุงความคิดในเรื่อง ที่พูดให้ฟังนะ เข้ามากำหนดอยู่ที่ตัวเราเนี่ยนะ รู้เห็นท่านั่งรู้เห็นลมหายใจไปเรื่อยๆรู้เห็นไปเรื่อยๆอารมณ์เดียว รู้อยู่อันเดียวลมพร้อมกับท่านั่งก็ถือว่าอารมณ์เดียวอยู่ขอให้มันอยู่กับกายแหละ การรู้สิ่งใดๆในโลก จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ย จะรู้ได้หมดก็ตาม มันไม่ประเสริฐเท่ากับการรู้กายตัวเอง รวบรวมความรู้สึกนึกคิด จิตใจมารู้อยู่กับกายตัวเอง มันเป็นขุมกำลังมหาศาล มันเป็นกำลังใจ ที่สำคัญยิ่งใหญ่ และจะมีกำลัง เพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมปัจจุบัน ส่วนคนส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจในสภาวะปัจจุบันกายยืนเดินนั่งนอนในขณะนั้นหรอกส่วนใหญ่มันจะปล่อยวางปัจจุบันมันจะไปเพลินกับอดีตกับอนาคตนั่นนะ แต่สิ่งที่ล่วงไปแล้วมันก็ล่วงไปแล้วมันก็ละมาแล้วอะ อย่างเช่น เช้านี้เป็นต้นจนมาถึงบัดนี้ตอนนี้นั่งสมาธิอยู่มันก็ละไปในตัวแล้ว อนาคตวันพรุ่งนี้ชั่วโมงข้างหน้าจะมาไม่ถึงหรอก นาทีข้างหน้าเป็นต้นไปชั่วโมงข้างหน้าอย่าไปฝันมัน ทุกๆขณะทุกวินาทีปัจจุบัน มันนั่งยังไงเอียงกระเทได้เองนั่งทำตัวตรงๆนั่ง หายใจเข้าลึกขับไล่ความง่วงออกไป วันนี้ก็เทศนะ ไอ้เรื่องตื่นนะตื่นทั้งกายทั้งใจนั่นแหละ นั่งสมาธิ เมื่อนอนก็นอนทั้งคืน เมื่ออยู่ในอิริยาบถนอนก็นอนให้มันหลับให้มันเต็มที่ อย่าไปคิดสารวนวุ่นวาย ให้มันหลับไปจริงๆพักผ่อนให้มันเต็มที่เมื่อตื่นก็ให้มันตื่นจริงๆทั้งยืนเดินนั่งนอนทั้งวันกระทำการงานอะไรก็ตื่นมันเป็นชั่วโมงที่ตื่นชั่วโมงที่จะต้องกระทำการงานนั่งสมาธิก็ตามกระทำการงาน ทางความเพียรทางจิตใจ มันไม่ใช่ชั่วโมงที่จะต้องนอนไม่ใช่ชั่วโมงที่จะต้องปล่อยมันหลับ ก็เคยบอกวิชาไปแล้วไง ที่จะเอาชนะความง่วงอะไรต่างๆกันนั่น รู้จักระลึกถึงดิ ระลึกถึงสิ่งที่เคยบอกนั่นนะ แล้วก็กำหนดตามลองดูมันก็ ความจำเราก็จะดีรู้จักจำในสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ เพราะมันเป็นชั่วโมงที่จะต้อง เข้มแข็ง มันไม่ใช่ชั่วโมงที่จะต้อง ปล่อยมันอ่อนแอนะ เป็นชั่วโมงที่จะต้องเข้มแข็งไม่ใช่ชั่วโมงที่จะต้องอ่อนแอ จะต้องตั้งใจเช่นนั้นเลย ปัจจุบันปัจจุบันเท่านั้น ปัจจุบันเสมอ ไม่ใช่เวลานอน เป็นเวลานั่งสมาธิ ความง่วงเกิดขึ้นมาเราจะต้องหาทางแก้ไขเอาชนะมันให้ได้ ความทุกข์ก็ตาม จำไว้ ตื่นด้วยความเข้มแข็ง เพราะไม่ใช่เวลานอนอ่ะ ถ้าเวลานอนนั่นน่ะใช่เวลาตื่นมันเป็นเวลาที่จะต้องตื่นตัวเต็มที่จริงๆ ตื่นพร้อมกับความเพียรพยายาม ที่จะให้มันตื่นทั้งกายทั้งใจจริงๆพร้อมที่จะ ก้าวไปข้างหน้า ทั้งวัน ประกอบอาชีพการงานทำอะไรก็ตามยืนเดินนั่ง ทั้งวัน ยืนเดินนั่งกระทำการงานอะไรก็ตาม ระหว่างนั้นความง่วงมันก็จะพยายามมานิวรณ์อะไรมันจะพยายามเข้าผมต้องสู้กับมันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยความเข้มแข็งด้วยความเพียรด้วยขันติความอดทนด้วยการเพ่งจิตอยู่ภายในด้วยอุบายธรรม ที่ท่านบอกนั่นนะ รู้จักนะ ก็คิดดูดีๆ ปัญญาน่ะลองคิดดิลองคิดลองตองดิดูดีๆสิ ว่าถ้ามันเป็นชั่วโมงหลับนั่นนะใช่ ไอ้นี่มันไม่ใช่ชั่วโมงหลับ มันเป็นชั่วโมงยืนเดินนั่ง เพราะอะไรที่มันจะเกิดขึ้น ความฟุ้งซ่านก็ตามความง่วงก็ตามความทุกข์ก็ตามเราต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ด้วยความเข้มแข็งอดทนความเพียรพยายามของเรา ดำรงสติเพ่งอยู่ภายใน หัดมันอยู่อย่างนั้น หัดมัน นอนน่ะมันหัดมันไม่ได้ มันมาหัดตอนตื่น ตอนตื่นนอน ตอนยืนตอนเดินตอนนั่งเท่านั้น นี่คือการหัดการฝึกการฝึกหัดจิต สติปัญญาที่จะรอบรู้ความง่วงความท้อแท้ความอ่อนแอทั้งกายทั้งใจจะเอาชนะมัน ความทุกข์ต่างๆนานาความเกียจค้านจะชนะมัน เพราะมันไม่ใช่ชั่วโมงหลับ มันเป็นชั่วโมงที่จะต้องทำตนให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาสติสมาธิของเรานะ ปัญญาพิจารณาดูสภาวะเหล่านั้น อย่าไปอ่อนแอ แล้วมันไม่ฝึกตอนตื่นตอนยืนตอนเดินตอนนั่งแล้วมันจะไปฝึกอะไรมันจะไปฝึกอะไรตอนนอน เราจึงสามารถที่จะฝึกตนได้ ทั้งยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเลยทีเดียวยกเว้นเวลาหลับ เห็นไหมอุปสรรคเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดาต่อไปมันจะหายง่วง ต่อไปความง่วงมันจะน้อยลงเพราะเราไม่เคยสู้กันนะ ถามดูถ้าเราพิจารณาตกนะ ธรรมะข้อนี้ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยจะบอกให้นะ ถ้าเราพิจารณาตกอย่างที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่ชั่วโมงหลับที่ว่า มันเป็นชั่วโมงที่นั่งสมาธิชั่วโมงเดินชั่วโมงยืนชั่วโมงนั่ง ถ้ามันเป็นชั่วโมงนอนหลับมันเป็นอย่าง มันไม่ใช่อยู่ในท่าที่นอนหลับ มันอยู่ในท่านั่งแล้วดันนั่งโยกไปโยกมาอีกเอาทีนี้ ดันนั่งโยกไปโยกมา ทั้งนั้นแหละอุปสรรคนะทำการงานไปก็เอาแล้วง่วงอีกเอาง่วงอีก ทำงานทำไปทำมาเอาง่วงอีกเอางง นั่นนะต้องชนะมันนะ